ล่างแล้วเมื่อวานเนี่ยรถนะ
นี่ครับเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้ อยู่ไหนแล้วเด็ก
ที่มอมามานะครับ
ค่ะอ๋อที่สวัสดีครับ
อยู่มุกดาหารแล้วออกจากนครพนมนะครับ
ใช่ครับ
บ้านเราอยู่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ก็เดินทางกันต่อครับกว่าจะถึงกรุงเทพหนทางอีกยาวไกล โอเค
สวัสดีอะไรตอนนี้เราถึงไหนแล้วครับดูทางสิ ว้า
ตอนนี้เรา
ว
เริ่มมีหมอกด้วย
มาถึง ภูเขาแล้วครับ
ภูเขาที่ไหนครับ
ถ่ายคลิป
เออภูเขาที่ไหนครับ
ดูสายหมอกดีมีหมอกภูเขา
โอ้ น้องหลับไปแล้วตอนนี้
เอ๊
เออน้องหลับไปแล้ว
กินได้ไหม
คิดทำไมไม่ได้
กินได้ไหมครับเพื่อน
ไม่ได้ครับ
เพื่อนครับ
ครับ
แต่ว่าถ่าย
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ
ตอนนี้นะระวังไปฝนสาดกันครับ
เหรอโหทางสวยมากเลยดูสิต้นไม้ต้นแบบภูเขาเยอะเลยอะ
ในเบอร์ว่าจะถ่ายคลิปเอง
แวะพักรถหน่อยกินข้าว
ไหนอะบอกเพื่อนๆสิ
ตอนนี้นะ
อ้าวปิดบังกล้องบังกล้องอ่ะ
ตอนนี้นะเพื่อนๆอ่ะ
อ่ะ
แล้วเพื่อนจะพาไป
ทำ
ที่สวนสัตว์
ที่ไหน
ไหนพาดูย่าหน่อย
ฮะเราดูสวนสัตว์ที่ไหน
พาดูคุณย่าหน่อยคุณย่าก็อยู่นี่นะ
แล้วคุณยายก็อยู่นี่นะ ว้าวแล้วมีใครอีก
มีป้ากับน้องอ้วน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 หัวจีน
อ่ะอ้วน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 หลับไปแล้ว
หัวเหม่งหลับแล้ว
หลับไปแล้ว ว้าว
แม่ เพื่อจะถึงสวนสัตว์
เออเดี๋ยวก็ถึง
เพื่อนๆครับ
ทำไมครับเห็นอะไรบ้างครับ
ดูไปไหน ว่า
What do you see
อันนี้ว่าคือต้นยางของต้นตาล
ต้นอะไรนะไหนบอกถามเพื่อนๆสิ
เพื่อนครับนี่คือต้นตาลต้นยางเนี่ยครับ
ต้นอะไรก็ไม่รู้ครับ
ไม่รู้สิครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ต้นใหญ่มากเลยค่ะ
ไม่รู้สิ
แล้วเบอร์เห็นอะไรอีกครับ
ไม่รู้
ลองดูซิเห็นอะไรอีกครับผม
คุณแม่ เมื่อจะถึงอ่ะ
เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ไหนนะ เราจะไปไหนนะ
อย่าไปฝนฟาด
สวนสัตว์อะไร
ฟาดเปิด หมุนฟาด
โอเค
ไปฝนฟาดคงหก
โอเคเดี๋ยวเจอกันนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวยมากตรงนี้ดูดิดูวิวดิ
ให้เพื่อนดูก่อนนะ
ตรงนี้จะเป็นเส้นคำชะอีนะครับ จะเข้ากาฬสินธุ์นะครับ
ใน แม่เอาขึ้นสะพานเลย
ว้า ว
เอากลัว
เราผ่าเขามาเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ผ่ากลางเขามาเลย
แม่ตอนนี้ว่าอยู่ที่เขาป่ามูกดอ่ะ
เขาสามมุกมันอยู่ชลบุรี
แม่
ว้าว ไปเลย go go go
มาเมื่อแก่ไป
เป็นไง
อ่ะ
ตอนนี้เราถึงไหนเราถึงเขื่อนลำตะคองแล้วครับผม
ค่ะ
ถึงฟาร์มโชคชัยแล้ว
เย้ เย้
แล้วทีเนี้ย ฝนมันตกไง
จะถึงฟาร์มโชคชัยแล้ว
ฝนตกเด็กก็จะไม่ได้ลงไง
แต่ว่า เป็นไงถ้าเกิดฝนตกอะเป็นไง
ได้ยง
อดเลย
แม่แม่ แม่ไม่อยากลง
เขื่อนฝั่งนี้เป็นเขื่อนลำตะคองใช่ไหมดูท้องฟ้า ฝนตกทางนี้แล้วครับผม ดู
เดี๋ยวเรามาดูดิฟาร์มโชคชัยเฮ้ยฟ้าสว่างอยู่นะเบอร์ดูดิ
นี่ดูข้างหน้า มาลุ้นกันว่า บาเบอร์จะได้ลงไปเที่ยวฟาร์มโชคชัยไหม
เฮ้ย แม่ฟังก็ฟังอยู่นะ
ใช่เปล่า
ใช่ดิ
บาเบอร์ต้องขออะไรนะ ขออะไร
ขอใคร
ฮะ
ขอใคร
ไม่ใช่ที่บาเบอร์ขอว่าอะไรนะว้ายอะไรอะไรเนี่ยควันดำปีเลย
ควันอะไร
ควันรถอะดิ
นี่ไงตกแล้วนะเบอร์ตกแล้ว
ตกแล้ว
ว้ายฝนตก
หมดสิทธิ์
แล้วมันจะได้ยังไงอ่ะ
ฮะ
ไม่ยังไงแม่
ดูดิฝั่งนู้นอะฝั่งนู้นอะฝั่งนู้นตกหมดเลย
ได้เดี๋ยวดูดิไปดูก่อนไปจอดหน้างานก่อน
ตกหนักไอ้สิมันบ่ได้อยู่ได้เจ้าง่ายๆหรอกประเทศไทย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปดูดิว่าถึงที่นู่นเป็นไง
โอเคอะดูก่อนนะตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วมาลุ้นกันดีกว่าว่าพี่บาเบอร์จะได้ลงหรือเปล่า
แม่ มันตกนิดเดียวเหรอ
ตกติดเดียวไหมล่ะบาเบอร์ลองดูสิ
ตกนิดเดียวครับแม่
โอเคเรามาลุ้นกันนะ
ตกนิดเดียวนะ
ครับ
ตกนิดเดียวนะครับลงได้ครับ
โอเคครับ
ขี่วัวไม่ได้แล้ว
โอเคครับ
ถูกค่ะ
เอาละครับตอนนี้นะครับ
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ
ถึงฟาร์มโชคชัยแล้ว
เฮ้ยรองเท้าบอยอีกข้างนึงไปไหน
นี่ครับ ฟาร์มโชคชัยอยู่ข้างหน้าเราเอง
อ่ะนี่
แล้วฝนก็ไม่ตกโอ้โหอะไรมันช่างเป็นใจแบบนี้พี่เบอร์ลงได้อะแต่ว่าคงลงได้ไม่นานหรอกเพราะว่าฝนก็ครึ้มอยู่ เดี๋ยวลงไปดูเนาะมันมีอะไรบ้างเนาะฟาร์มโชคชัยเนาะ
ไปเข้ากับเราจะไป
ดีใจไหมครับดีใจไหม
ดีใจ
จริงอะ
จริง
เกือบแล้วเกือบไม่ได้ลงแล้วไป
เดี๋ยวยังไม่ไปอะไรอย่าเพิ่ง
เราลงไปดูข้างล่างกัน
ก็ไปกับการเลย
ลงอย่าเพิ่งลงรอ
อ่ะรอก่อนรอคุณแม่ก่อนรอคุณแม่ก่อน
ครับ นะคุณแม่ไปด้วย
โอเคเดี๋ยวล งรถก่อนเดี๋ยวใส่รองเท้าให้เด็กๆก่อนนะครับ
แม่ไปด้วยครับ
รอก่อนครับรอก่อน
รอค่ะ